รถผู้บริหารส่วนลด 300,000 บาท คุ้มค่าไหมเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมกันครับ สวัสดีครับผม Yamitsu นะครับวันนี้นะครับจะพามาชมรถผู้บริหารนะครับผมซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นตัว Pajero Sport นะครับซึ่งเป็นตัวท็อปสุดเลยนะ ตัวท็อปสุดก็คือจะเป็นตัว Elite Edition ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับคันนี้นะครับราคาเต็มนะสีขาวมุกจะอยู่ที่ 1,699,000 บาทนะครับคันนี้เป็นรถผู้บริหารนะครับผมเลขไมล์อยู่ประมาณ 19,000 กว่าๆนะครับ จัดไปเลยนะครับส่วนลด 300,000 บาทนะตัดราคารถได้เลยนะเหลือ 1,399,000 บาทเท่านั้นหรือถ้าเราจะเอาไปเป็นเงินดาว ก็ทำได้นะครับ ถ้าไปเป็นเงินดาว 300,000 เนี่ยจะผ่อนอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทนิดๆเท่านั้น อันนี้เลือกได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราไปตัดราคารถเนี่ยเท่ากับว่าเหลือแค่ 1.3 ล้าน ถูกกว่าตัว GD Plus ด้วยซ้ำ แต่ออปชั่นคันนี้บอกเลยว่าจัดเต็มทุกอย่างนะครับที่มิตซูมี เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมเทจุดกันนะครับว่าคุ้มค่าไหมนะครับกับรถผู้บริหารที่ลด 300,000 บาทได้อะไรบ้างนะผมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มจากภายนอกกันไปเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นกุญแจแบบ KOS นะครับผมจะมีปุ่มล็อกปลดล็อกแล้วก็ปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะสามารถกดเปิดจากรีโมทได้ด้วยนะครับรุ่นนี้นะ เวลาปลดล็อกนะครับก็ นี่เลยมีไฟ welcome light นะครับแล้วก็กระจกหน้าออกนะ อันนี้ก็คือปลดล็อกนะครับถ้าเกิดเราไม่เปิดประตูนะครับประมาณ30วิรถมันจะกลับไปล็อกเองนะครับกันเวลาเรามือไปโดนหรือไปนั่งทับอะไรเงี้ย ก็ ทำให้เหมือนกับว่ารถกลับไปล็อกเหมือนเดิมแล้วก็จะได้ไม่มีใครแบบมาเปิดอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวดูด้านนอกกันเลยนะครับไฟหน้านะครับเป็นแบบ นี่เลยนะครับโปรเจคเตอร์นะ แล้วก็มีไฟ daytime running light นะครับเป็นแบบเป็นเส้นเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เวลาเราไม่เปิดประตูมันก็จะล็อกไปเองนะ นี่เป็นตัวไฟหน้า แล้วก็กระจังหน้าสีดำนะครับ มีเรดาร์นะสำหรับ จับ Adaptive Cruise Control นะครับ ในรุ่นนี้นะ คิ้วไฟโครเมียม แล้วก็มีไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ไฟช่วยส่องสว่างขณะเลี้ยวนะ ตัวนี้จะได้ไฟตัวนี้มาด้วยนะครับ เป็นรุ่นเดียวในของมิตซูเลยนะ จะมีไฟอีกดวงหนึ่งเพิ่มขึ้นมาเวลาเราจะเลี้ยวนะครับ มันจะติดแล้วก็แสงจะกระจายไปด้านข้างนะครับ แล้วก็ทำให้เหมือนกับว่ากลางคืนเนี่ยเราเห็นด้านข้างได้กว้างขึ้นได้ชัดขึ้นด้วยนะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ นี่เลยครบๆโลโก้ ตัวอักษร Pajero Sport ที่ฝากระโปรงนะครับ แล้วก็มีระบบฉีดน้ำล้างไฟหน้านะครับ ตัวนี้นะ ฉีดน้ำล้างได้เลยนะครับ ด้านหน้าก็ประมาณนี้ ต่อมาตัวล้อแม็กนะครับ อันนี้จะเป็นล้อแม็กสีดำนะสไตล์ Elite นะครับ เป็นแบบ 18 นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นยางโตโยนะ A32 นะครับ อันนี้ก็คือพร้อมลุยได้เลยนะครับ กระจกด้านข้างเป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็มี ไฟเลี้ยวในตัวนะ ปรับแล้วก็พับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ มีคิ้วสเลทที่กระจกนะครับ ตัวนี้เพิ่มความหรูหรานะครับ ฟิล์มตัวนี้ติดเป็นเซรามิกนะครับ 40-60 นะ ติดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มือเปิดประตูนะครับ เป็นโครเมียมนะ แล้วก็มีปุ่ม ปลดล็อกรถแล้วก็ล็อกรถนะครับ ถ้ามีกุญแจอยู่ในระยะใกล้ๆนะประมาณสัก1ฟุตอะไรเงี้ยสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกดที่กุญแจ เช่นกุญแจอยู่ในกระเป๋านะครับ สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดได้เลย หรือเวลาเราล็อกรถก็กด มันก็จะล็อกเองนะครับนี่ ประโยชน์ของกุญแจ KOS นะครับ เปิดเข้ามานะมีสครับเพจเรืองแสงให้นะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็เป็นพรมนะครับ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งคนขับเนี่ยจะมีแบบตัวดันหลังด้วยนะครับ สีน้ำตาลแบบนี้นะ เป็นหนังแบบโคเล่โมดูเร่นะ สะท้อนความร้อนนะครับ จอดกลางแดดนานๆเนี่ย ไม่ร้อนนะ แป๊บเดียวเย็นเลยนะครับ ตัวนี้ กระจกตัดแสงนะ แล้วก็มีหน้าจอรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ตัวฐานเกียร์เป็นแบบ Gloss Black นะครับ เป็นเกียร์ออโต้พร้อม Sequential นะครับ แล้วก็ยังมี Paddle Shift ที่พวงมาลัยด้วยนะครับ แล้วก็เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time นะ ตัวนี้เนี่ยได้ 4 ล้อแบบครบๆเลยนะครับ แล้วก็มีโหมดการขับขี่เพิ่มให้ด้วยนะครับ เบรกมือเป็นแบบ ไฟฟ้านะครับ พร้อมเบรกออโต้โฮนะครับ ลดการเมื่อยล้าได้ ภายในเป็นสีน้ำตาล เบาะน้ำตาลหมดเลยนะครับ ถุงลม 7 จุดนะครับ ตัวท็อปสุดตัวนี้ บอกเลยว่าให้กันแบบจัดเต็มจริงๆนะครับ ด้านหลังนะครับ กว้างขวางนั่งสบายมากนะครับแล้วก็มีช่องชาร์จไฟตรงคอนโซลกลางนะแล้วก็มีตัวจอเพดานให้ด้วยนะสามารถสะท้อนหน้าจอโทรศัพท์ขึ้นจอได้กรณีที่มีเด็กๆนะครับ ดูหนังดูอะไรเงี้ยสามารถเปิด YouTube จากโทรศัพท์แล้วก็สะท้อนขึ้นจอได้เลยนะครับ ตัวนี้นะเป็นแบบอย่างที่บอกไปเป็นแบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ full time นะสามารถใช้ตัวขับ4เนี่ยได้แบบเต็มที่เลยวิ่งไปต่างจังหวัดไปอะไรถ้าเราต้องการใช้ขับ4คือใช้ได้เลยนะครับตัวนี้มีหลายโหมดให้ใช้มากๆนะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยนะครับด้านหลัง4จุดนะครับ แล้วก็ชายกันชนจะเป็นสีดำนะครับสไตล์ Elite นะ ตัวสปอยเลอร์เสาคีบฉลามมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝาท้ายตัวนี้นะเป็นแบบเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ปิดตรงนี้ได้เลย จะปิดได้2 step นะครับ step แรกนะกดปุ่มนี้นะครับจะปิดเฉยๆนะครับ แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งเนี่ยจะกดปุ๊บปิดฝาท้ายแล้วก็ล็อกรถให้ด้วย นะครับจะมี2แบบ2 step นะครับ หรือเราจะนี่ครับที่ผมบอกไว้ก็คือเปิดปิดจากรีโมทได้เลยนะครับตัวนี้นะ ใช้กด double click 2ทีนะครับ ที่ปุ่มด้านล่างนะ ก็จะปิดฝาท้ายได้ตัวนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายนะครับสำหรับคนใช้งานนะครับบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆนะครับ เดี๋ยวดูฝั่งคนขับ นิดนึงนะ นี่นะครับ พวงมาลัยนะเป็นแบบสีก้านนะสไตล์ Pajero มีตัว Adaptive Cruise Control นะครับมีกล้องมองภาพรอบคันนะครับ เวลาถอยหลังหรือสามารถกดดูได้เวลาขับขี่จะจอดที่ฟุตบาทหรือเข้าทางแคบนะครับดูกล้องได้เลยนะครับ แล้วก็เรือนไมล์เป็น Full LCD นะเลขไมล์จะอยู่ที่ 19,748 ไม่ถึง 20,000 นะ ตัวนี้ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับเพราะว่าออปชั่นเนี่ย ใส่กันมาแบบ ทุกอย่างเลยจริงๆนะครับถ้าราคาเต็มก็ 1699 นะอันนี้ลดไปเลย 300,000 นะครับ ตัวเบาะไฟฟ้านะครับแล้วก็มีอันนี้เป็นตัวดันหลังนะครับกดปุ๊บตัวเนี่ยครับมันจะดันหลังเรา ก็ปรับตามสรีระคนขับเลยนะครับ ก็ที่บอกไปก็คือเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะ4โหมดนะครับแล้วก็เบรกไฟฟ้าพวกนี้ให้มาครบๆเลยนะครับ เกียร์เป็น8เกียร์นะครับตัวนี้นะ เครื่องยนต์จะเป็น 2,400 ซีซี 181 แรงม้านะครับ บอกเลยว่าจัดเต็มมากๆครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผม ท่านไหนสนใจก็ทักมาคุยกันได้นะครับเดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับว่ามี โปรโมชั่นยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับตัวท็อปสุดขับเคลื่อน4ล้อนะครับหรือว่าตัว Elite Edition นั่นเองนะครับราคานะครับ 1,699,000 บาทนะครับลดเหลือ 1,399,000 บาทนะครับหรือว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะเอาส่วนลด 300,000 ตรงนี้นะครับไปเป็นเงินดาวน์ก็ทำได้นะครับ สามารถเอา 300,000 เนี่ยไปช่วยดาวน์ได้เลยนะแล้วก็ผ่อนตามระยะได้เลยนะครับก็ทักมาคุยรายละเอียดมาสอบถามกันได้นะครับผมเดี๋ยวมาย้ำอีกรอบนึงคันนี้นะเป็นรุ่น MY23 นะครับรถมาลงช่วงกลางปี 23 เท่ากับว่าคันนี้เนี่ยประมาณปีกว่าๆนะครับแล้วก็ warranty จะเหลืออีก3ปีกว่านะครับแล้วก็มีฟรีค่าแรงเช็คระยะให้ จนถึง 100,000 กิโลเมตรเลยนะครับแล้วก็ ทะเบียนนะยังเป็นป้ายแดงนะยังไม่มีการจดทะเบียนอะไรนะครับแล้วก็การผ่อนงวดอะไรมันจะแตกต่างกับตัวมือสองนะเพราะว่ามันจะไม่มีการเสียแวตนะมันก็คือคิดค่างวดเหมือนรถใหม่ตามปกตินั่นแหละแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นรถเหมือนรถ test drive อย่างเงี้ยครับ ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าใครชอบแบบไหนนะแต่ถ้าเกิดมองกันที่ความคุ้มค่าเนี่ยผมบอกเลยว่า1,399,000นะกับออปชั่นขนาดนี้นะขับ4แบบ full time นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ท่านไหนสนใจนะอย่าลืมนะครับผมทักเข้ามาคุยกันได้นะครับมาสอบถามโปรโมชั่นกันได้นะครับผมหรือว่าสนใจรุ่นอื่นก็ทักเข้ามาคุยมาสอบถามกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ